กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะฮะเกมรวมอนิเมะใหม่มาแล้วนะฮะ มีทุก โอ้โหเยอะมากนะฮะ store ไทยล่าสุดเลยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีมาทุกเกมไม่ว่าจะเป็นพุทธนิเวฟเซโซโลคาบาพับจีฟรีไฟอาวีเนมจันทุกวันของคาซาเรียเกนชินอิมแพคและนล็อกทุกเวอร์ชันซัมเนลทุกเวอร์ชันนะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับแพ็คของกันดั้มนะวันนี้ PVP สนุกมากนะฮะก็ต้องมีดาวซ้ำเยอะๆยานเยอะๆนะฮะ ก็เติมหมดร้านเราเพื่อทำดาวได้นะฮะเพราะว่าสำคัญมากดาวเยอะ ยานดาวเยอะเก่งมากใน PVP นะฮะ แล้วก็ไลน์เอฟเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม มาดูเกมนี้ โอ้รวมตัวละครการ์ตูนเยอะมากนะฮะ โคตรน่าเล่นนะ store ไทยนะครับ นี่ ดูซูเปอร์แมนเป็นไง <laughs> ไม่เคยเจอใช่ไหมรวมการ์ตูนมีซูเปอร์แมนนะครับผม นี่พี่โอยังมาพี่โอนะฮะ นี่ซามูไรดาบ คิดดูเวอร์ชันนี้แบบ ของแท้นะฮะ <laughs> ค่ายเวียดนามส่งเข้าประกวดนะฮะ ใครชอบแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะฮะ อย่างตึง เฮ้ยไอตัวนี้ตีหมูนี่หว่า เนี่ย พี่ซุปแต่อันนี้โล่หนามาก skill โอเคนะครับผม นี่ นานๆเจอพี่โอนะฮะ <laughs> โอ้โหเหลือเชื่อ มันเริ่มทุกตัวจริงๆเนี่ย สุดยอดจริง ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้คูณหนึ่งยังล็อกอยู่นะฮะ แล้วมีโค้ดแจกด้วยนะครับผม อ๋ออันนี้ตัวทึสนเดะหรือเปล่า โอ้ยนินจานี่ไข่วะเนี่ยโอ้โห แรงมากครับนินจา เหมาหมดตี้เลยนะฮะ เอามันไม่ให้สร้างด้วยครับผม ให้รันดอมเนี่ยผม เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนชื่อข้างในเอานะ มีหลายเรื่องนะฮะในนี้เลย แต่เดี๋ยวมันเป็นภาษาเวียดนามนะ มาใน store ไทยนะ เนี่ยนินจาของแจกของดี ใช้ไปก่อนนะ อ๋อมันคือ คาคาชินะนี่ ผมก็นึกว่ามันคือใครนะ นี่พี่แอนก็มานะ <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องว่ะผีกองกอยก็มี นี่ฮะเป็น turn-based มี skill ให้เลือกใช้ด้วยนะครับผมนี่นะ มี3 skill นะเฮ้ยน่าเล่นนะครับเนี่ย แต่ไม่มีภาษาอังกฤษ เดี๋ยวต้องไปดูว่าเปลี่ยนภาษาได้ไหมฮะ น่าเล่นอยู่นะ store ไทยเติมได้ด้วยนะผม ดูดิ รวมหลายเรื่องมากนะครับ นี่ถ้าไม่ตาย โอ้โหถ้าไม่ตายแรงมากเนี่ย โอ้โหของแจกเพียบจุดแดงๆเพียบเลยนะ อ้าวหมุนติ้วนะฮะ เฮ้ยระบบกระชาเนี่ยคุณ โอ้โหแจกพี่โอมาด้วย เหมือนค่ายนั้นเลยอ่ะที่ตะเกียไอประตูกระชา เหมือน เขาช่างเข้าใจทำตัวละครหลบเนาะ <laughs> โอ้น่าเล่น ใครชอบแนวรวม เมะเยอะๆนี่ ดูขนาดไอ้ตัวตรงกลางยังมาเลยอะ ออโต้ได้ยังจ๊ะ อะไรของมันวะเนี่ย สอนเหรอ โหแรงมากเนี่ย นี่ลองท่านี้ครับ โอเค ไอ้เหี้ย Predator ยังมาท่านอันนี้ก็ตีหมู่ไปนะเหมือนเดิม ไปเยี่ยง โอเคนะยังสอนอยู่ อันนี้ก็ให้มาอัพนะตัวนี้ เอาเอ้ยไม่ใช่ให้มาอัพนะฮะเอาออกมาใช้ แจกตัว S ฟรีเลยครับ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย อ๋อคาคาชิก็เป็นระดับ TS เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นระบบให้ของขวัญหรือเปล่า ตูเลตหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> เฮ้ย แม่งสอนเยอะจัดนะผม แต่ว่าถือว่าโอเคทำดีมากนะ เนี่ยดูดีๆนะ อันนี้ให้อัพขอบนะผม นี่อัพขอบ แล้วก็ต่อสู้นะ ไม่รู้ชาติไหนจะใส่โค้ดได้นะ <laughs> สอนแบบละเอียดยิบเลยนะ มาอีกตัวหนึ่งเอามาใช้ พี่เซก็มี เนี่ย เอาละคูณ2ได้แล้วนะผม นี่เร็วแล้วสบายเลย ไหนลองใช้ท่า ใหม่ตัวใหม่ โอ้ยนี่ก็แรงเป้าเดียวเหมือนกัน โอ้พี่แบ็กก็มานะฮะโอ้โห ช่างกล้าทำนะ อ่ะแล้วก็ใช้ตัวนี้ ล่อหมู่เหมือนเดิม นี่ ง่ายๆ ตัวนี้ต้องปั้นว่ะ นี่ครับเก็บดาวได้ของ โอ้ย มีสูงกว่า S ก็คือ SS นะฮะ นี่ครับแจกแล้ววันแรก กิจกรรมเพียบเลยครับผม แจกตัวนี้มาด้วย นี่อันนี้ก็ กล่องฟรีนะครับอันนี้ ไม่มีอะไรอันนี้กิจกรรม อันนี้ก็กิจกรรมนะครับผม อันนี้ซื้ออันนี้คุ้มอยู่นะ อันนี้ก็ รับฟรีได้อันนี้ โอ้10 ใบครับ เอ๊แต่ว่า10 ใบตะกี้มันเป็นใบกระชาเหมือนนารูโตะนะ ค่ายเดียวกับนารูโตะปะเนี่ย ตะกี้ผมเห็นผม คุ้นตามากเลยนะ อ่ะ อย่าให้เสียเวลาดีกว่านะเราไปดูอันนี้เก็บของกัน ไปดูอันนี้ดีกว่าที่ใส่โค้ดนะอันนี้ซื้อได้คุ้ม นี่รับพลังงานได้ น่าเล่นมากนะครับเพราะมันมี skill turn-based แท้ๆเลย skill แบบนี้นะ3 skill นะครับผม ชิบหายใส่โค้ดตรงไหนวะเนี่ย เยอะ ตั้งค่าอยู่ไหนนี่ไงโอ้โหนี่ครับรับซองจดหมายก่อน โอ้ได้20ใบแล้วแล้วก็ ฟันเฟืองนะครับผม ไม่มีภาษาไทยนะ ผมแปลแป๊บนึงก่อน นี่ฮะที่ใส่โค้ด <laughs> ไม่มีที่เปลี่ยนภาษานะแต่เสือกเข้า store ไทยนะ แปลกไหมล่ะ ก็เล่นได้แล้วใครจะเล่นเนาะ โค้ดก็โอ้โหเยอะมากเลยฮะ ได้5ใบ10พอดีเลย ก็ถือว่าดีครับแต่ว่าไม่มีภาษาไทยว่ะ นี่โค้ดคร่าวๆก่อนนะฮะ ก็เยอะเหมือนกันนะ แจกเยอะอยู่นะโค้ดก็ อะไรเพียบเลย เดี๋ยวใส่ให้ดูนะผม เผื่อน้องๆอยากเล่นแล้วจะได้ มันแจกเยอะไหมคุ้มไหมที่จะโหลดอะไรเงี้ย เผื่อบางคนความจำเต็มเลยประมาณนั้น โอ้โห ทั้งเพชร ทั้งพลังงานเนี่ย ได้5โค้ดก็เยอะมากเหมือนกันนะ ไอ้เหี้ย10 กว่าโค้ดเนี่ย ย้ำนะฮะ store ไทยนะครับแต่ภาษาเวียดนามนะผม เริ่มไม่เห็นใบกระชาแล้ว อีก4โค้ดครับ น้องๆก็ตัดสินใจเอาแล้วกัน ถ้าใครจะรีก็ใส่ที่มันมีแต่โค้ด ใบกระชาอย่างเดียวนะ จะได้เร็วๆ ใช้ Gmail ได้ครับ Gmail ผูก อ้าว แจกตัวนี้เลยเหรอ เฮ้ย แจกตัว S มาครับ 1ตัว แต่ว่า โอ้โห มีหลายเรื่องมาก เฮ้ย แจกอีกแล้ว ดูชื่อดิ โอ้โห แม่งมีทุกเรื่องเลยว่ะ เอาเรื่องนะฮะ นี่ เขียนว่าทันจิโร่ ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห สวยเลยอันนี้ คุ้มมากโค้ดสุดๆไปเลยนะฮะ เปิดยังไงวะกระชา ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะ ผมดูในกระเป๋ากัน60 ใบนะครับ นี่เลย ดูดิจะได้ไหม โอ้โห เกียวกูก็มานะฮะ อะไรจะขนาด โอ้มันรวมเยอะมาก เฮ้ย พี่เคนก็มา อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห สุดๆเลยว่ะ แต่ไม่มี SS เลยนะครับผม ไม่มี SS เลยนะครับผม นี่ได้แล้วตัวเดียว โอ้โห กว่าจะได้เนี่ย SS นี่ฮะ ลงไปเลย เฮ้ย ออกไม่ได้เหรอ นี่ มีทุกกระ <laughs> มี โอ้โห มีเยอะมากเนี่ย หลายเรื่องอะ เอาง่ายๆ พี่มาลีก็มานะฮะ ถ้าไม่ตาย ก็ถือว่าดีเลยแหละนะฮะก็ลองเล่นดูนะฮะสโตร์ไทยด้วยนะ แจ๋วดี นี่ถ้าไม่ตายของพี่ มาริโอ เอียงเนี่ย ประมาณนี้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ